บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ผลประโยชน์มหาศาลในโลกเซียน ตูม บนท้องฟ้าสายฟ้าสีทองอีกสายหนึ่งถูกหลี่ซูโจมตีจนแตกสลาย หลี่ซูไม่ได้โจมตีจนแตกสลายทั้งหมด แต่ตั้งใจที่จะเหลือเอาไว้บางส่วน เพื่อให้ร่างกายของเขาได้รับโดยตรง เวลานี้ร่างกายของเขาแน่นอนว่าไม่มีเสื้อผ้า ไม่เช่นนั้นจะหลอมกายได้อย่างไร หากเป็นเสื้อเกราะที่มีพลังป้องกันสูงมากก็จะไม่มีผลของการหลอมกาย เสื้อผ้าที่ไม่มีพลังป้องกันจะสลายไปในทันทีภายใต้การโจมตีของสายฟ้า เพียงแต่ว่าเพราะรอบๆตัวล้วนเต็มไปด้วยแสงที่งดงามบวกกับแสงที่แผ่ออกมาจากร่างกายของหลี่ซูจึงไม่มีทางที่จะเห็นอะไร อย่างน้อยก็ เก้าหมื่น กว่าคน หากข้าไม่ได้นับผิดน่าจะเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ขาดอีกหนึ่งคนก็จะครบ หนึ่งแสน คน ทำไมถึงได้มากมายขนาดนี้ สองหมื่น กว่าปีมานี้ เซียนที่ข้าเคยเห็นขึ้นสู่สวรรค์ มากสุดก็เพียงแค่ ยี่สิบ กว่าคน แม้แต่เซียนเทียมเก้าวัดในอดีต ก็ยังไม่ได้พาคนขึ้นมาเยอะขนาดนี้ เหลือเชื่อมากข้างบ่อขึ้นสู่สวรรค์เซียนในโลกเซียนจำนวนมากก็ยังคงพูดคุยกันด้วยความตกตะลึง เซียนจำนวนมากพอเห็นภาพนี้ปากก็อ้ากว้างโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพียงพวกเขา เซียนแท้ที่เดินทางมาดูต่างก็ตกตะลึง แม้แต่เซียนเทียมแซ่เหอก็ยังคงตกตะลึง เป็นเพราะครั้งนี้หลี่ซูพาคนขึ้นมามากเกินไป รวมตัวเขาด้วยก็ครบหนึ่งแสนคนพอดี พาคนขึ้นมาบนโลกเซียนมากมายขนาดนี้นี่เป็นการทำลายประตูเซียนหรือ เหลือเชื่อ ทูตเซียนของหลายสำนักต่างก็ตาเป็นประกาย ทูตเซียนบางคนได้ส่งข้อความออกไป รายงานสิ่งที่เห็นและได้ยินส่งไปยังสำนักของตนเอง ตูม บนท้องฟ้าสายฟ้าสีทองที่น่ากลัวสายหนึ่งพุ่งลงมาบนร่างกายของหลี่ซูโดยตรง เขาไม่ป้องกันหรือ เซียนจำนวนมากตกใจ จากนั้นพวกเขาก็เห็นว่าหลี่ซูยืนอยู่ท่ามกลางสายฟ้ากลับไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย สายฟ้าสีทองนั้นกระทบเข้ากับร่างกายของเขากลายเป็นดอกไม้สีทองที่บานสะพรั่ง งดงามอย่างยิ่ง เขากำลังหลอมกาย เซียนคนหนึ่งก็เข้าใจในทันที การบำเพ็ญคู่เวทกายา สามารถใช้ร่างกายต้านทานเคราะห์สายฟ้าของเซียนทองตบะบำเพ็ญกายาของเขาต้องแข็งแกร่งขนาดไหน เซียนจำนวนมากตกใจอีกครั้ง การบำเพ็ญคู่เวทกายา เซียนกับเซียนก็ยังคงมีความแตกต่างกัน ร่างกายของเซียนล้วนเป็นร่างกายเซียนปราณเซียนไหลเวียน หากระดับมหายานโจมตีก็จะไม่เป็นอะไร แต่ส่วนใหญ่ยังคงอาศัยปราณเซียนหรือก็คือพลังเวท แน่นอนหากปราณเซียนของเซียนคนหนึ่งหมดร่างกายก็ยังคงไม่สามารถทำลายได้ แต่ร่างกายล้วนๆกับการบำเพ็ญกายาจนบรรลุเซียนก็ยังคงมีความแตกต่างกันมาก ร่างกายของเซียนทั่วไปไม่กล้าที่จะต้านทานการโจมตีของยอดฝีมือในระดับเดียวกัน แต่ผู้ที่บำเพ็ญกายาจนบรรลุเซียนกลับสามารถต้านทานได้ ผู้ที่บำเพ็ญกายาจนบรรลุเซียนไม่สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกหวาดกลัวได้ แต่หลี่ซูเป็นการบำเพ็ญคู่เวทกายา พลังของการบำเพ็ญกายากลับแข็งแกร่งขนาดนี้ พลังต่อสู้ที่สามารถแสดงออกมาได้ ก็น่าตกใจเล็กน้อยนี่ทูตเซียนของหลายสำนักใหญ่ตาเป็นประกายอีกครั้ง ต่างก็ส่งข้อความไปยังสำนักของตนเอง เกิดอะไรขึ้น เวลานี้เพราะความเคลื่อนไหวของหลี่ซูตอนขึ้นสู่สวรรค์ทำให้เซียนในเมืองเซียนเสวียนหยวนจำนวนมากตกใจ เซียนที่อยู่ในเมืองเซียนก็เดินทางมาไม่หยุด พอเซียนและเซียนจำนวนมากเดินทางมาถึง พอเข้าใจสถานการณ์ต่างก็ตกตะลึง หนึ่งแสนคน แม่เจ้าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของโลกเซียนกระมัง เคยแต่ไม่ใช่เซียนขึ้นสู่สวรรค์ครั้งหนึ่งเก้าชั้นฟ้าเคยส่งจอมเซียนลงมา พาเซียนสิบล้านคนจากโลกวิญญาณขนาดใหญ่ที่กำลังจะถูกทำลายขึ้นมา นั่นไม่เหมือนกัน เรื่องนี้ในประวัติศาสตร์ของโลกเซียนทั้งหมด ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุด ท่ามกลางเสียงพูดคุยกันของเซียน หลี่ซูก็โจมตีครั้งสุดท้ายทำลายสายฟ้าสีทองสายสุดท้าย จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ สามร้อยหกสิบสอง มุ่งสู่ต้าหลัว ท่านพี่ทูตเซียนจากเก้าชั้นฟ้า และอีกหลายสำนักได้ส่งของขวัญมามากมาย ข้าได้ทำตามคำสั่งของท่านที่รับของขวัญเหล่านั้นทั้งหมดแล้ว แต่เรื่องที่พวกเขาขอเข้าพบข้าได้ปฏิเสธไป โดยอ้างว่าท่านพี่ยังคงต้องทำให้ตบะมั่นคง ภายในเมืองเซียนเสวียนหยวนณถ้ำพำนักเสียงของเถาเหยาดังขึ้น ถ้ำพำนักแห่งนี้เถาเหยาได้เช่าไว้ล่วงหน้า บอกว่าเป็นถ้ำพำนักข้างในกลับเหมือนโลกขนาดเล็ก ถ้ำพำนักเช่นนี้เถาเหยาเช่าไว้สองแห่ง คนที่หลี่ซูนำขึ้นมาจัดแจงไว้ภายในถ้ำพำนักสองแห่งนี้ เหลือเฟือ หนึ่งแห่งใช้เป็นถ้ำพำนักของหลี่ซูและหญิงสาวของเขา อีกแห่งหนึ่งใช้เป็นที่อยู่ของลูกหลานหลี่ซู ครั้งนี้หลี่ซูไม่ได้พาหญิงรับใช้สาวใช้มาด้วย แต่เถาเหยาได้เตรียมการไว้ล่วงหน้า จ้างหญิงรับใช้สาวใช้ไว้แล้ว ในโลกเซียนก็มีปุถุชนที่ไม่มีรากวิญญาณ แต่จำนวนกลับไม่มากเท่าในอาณาจักรวิญญาณ ถึงแม้ทุกคนต่างก็ใฝ่ฝันที่จะมาโลกเซียน แต่สำหรับปุถุชนที่ไม่มีตบะและไม่มีภูมิหลัง ที่นี่อาจจะไม่ใช่สวรรค์ ที่นี่เป็นโลกของเซียน ปุถุชนอยู่ที่นี่เว้นเสียแต่จะมีภูมิหลัง มีเช่นนั้นยังไม่สู้ไปอยู่ในอาณาจักรวิญญาณ หากปุถุชนออกจากเมืองเซียนก็ยากที่จะมีชีวิตรอด โลกเซียนเต็มไปด้วยสมบัติ แต่หากปุถุชนออกจากเมืองเซียนก็อาจจะอดตาย เพราะของกินไม่ได้กินมั่วๆ หากกินมั่วๆผลลัพธ์คือย่อยไม่ได้ หรือแม้แต่ถูกยัดจนระเบิด สิ่งของที่นี่พลังที่อยู่ข้างในมากมายเกินไป บนผืนแผ่นดินของโลกเซียนเบื้องล่าง ก็มีสัตว์อสูรสัตว์ประหลาดมากมาย ถึงแม้ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์วิญญาณสัตว์ประหลาดวิญญาณ แต่สำหรับปุถุชนก็ยังคงอันตรายมาก ไม่ต้องพูดถึงสัตว์อสูรสัตว์ประหลาด แม้แต่หญ้าวิญญาณหนึ่งต้น พวกเขาก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ภายในเมืองเซียนโดยทั่วไปก็มักจะมีเมืองขนาดใหญ่สำหรับปุถุชน เพื่อให้ปุถุชนใช้ชีวิตอยู่ หลี่ซู อืม เบาๆ หลังจากที่เขาผ่านเคราะห์เซียนทองแล้ว ก็ไม่ได้อยู่ในบ่อน้ำผันเซียน ก็ไม่ได้ให้โอกาสกับทูตเซียนของหลายสำนักใหญ่ พูดว่า สหายเต๋าโปรดรอสักครู่ จึงพาทุกคนออกไปโดยตรง หลี่ซูแน่นอนว่ารู้สำนักใหญ่เหล่านี้อยากจะดึงตัวเขา แต่เขาเพิ่งมาถึงโลกเซียนยังไม่ได้ตั้งหลักยังไม่อยากเข้าร่วมสำนักใดๆ การเข้าร่วมสำนักใหญ่ถึงแม้จะสามารถพึ่งพาต้นไม้ใหญ่ แต่ก็หมายถึงข้อจำกัด รอให้ตั้งหลักก่อนค่อยว่ากัน แน่นอนก็ไม่จำเป็นต้องปิดกั้นเส้นทาง ดังนั้นหลังจากที่ทูตเซียนหลายสำนักส่งของขวัญมา หลี่ซูจึงให้เถาเหยารับไว้ตอนนี้สำหรับหลี่ซูเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการพิสูจน์มรรคต้าหลัว อยากจะตั้งหลักในโลกจอมเซียนแล้ว และเป็นการตั้งหลักที่ไม่พึ่งพาสำนักใดๆ เซียนทองนั้นไม่เพียงพอ ต้องเป็นต้าหลัวจึงจะมั่นคง หลี่ซูมี่นิ้วทองคำการเติบโตของเขาเร็วเกินไป อาจจะทำให้คนอื่นอยากได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่หลี่ซูไม่ยอมติดต่อกับคนของเก้าชั้นฟ้า รอให้ไปถึงต้าหลัวก่อน หลี่ซูจึงจะวางแผนต่อไป ก่อนไปถึงต้าหลัว เขาไม่คิดที่จะออกจากเมืองเซียนเสวียนหยวน เมืองเซียนเสวียนหยวนในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบเมืองเซียนขนาดใหญ่เก้าชั้นฟ้าของโลกเซียนต่างก็มีหุ้นส่วนอยู่ที่นี่ หลี่ซูจะไม่รนหาที่ตาย ดังนั้นอยู่ที่นี่ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ศัตรูเพียงคนเดียวของเขาในโลกเซียน ก็คือเผ่าหงของโลกเซียนอสูร แต่หากความโดดเด่นของเขาถูกเปิดเผยทั้งหมด ก็อาจจะทำให้คนอื่นอยากได้ ดังนั้นต้องไปถึงต้าหลัวให้ได้ ตอนนี้ระยะทางระหว่างหลี่ซูกับต้าหลัวใกล้มากแล้ว ดังนั้นตอนนี้หลี่ซูไม่จำเป็นต้องออกไปทำอะไรหลังจากมีแผนการขั้นพื้นฐานนี้แล้ว ไม่ว่าการที่เขาขึ้นสวรรค์ครั้งนี้จะทำให้เกิดความวุ่นวายในเมืองเซียนเสวียนหยวนมากแค่ไหน หลี่ซูก็ไม่สนใจยังคงปิดประตูไม่พบเจอผู้ใด ถ้ำพำนักสองแห่งนี้ใหญ่มากจะไม่รู้สึกอึดอัด คนที่หลี่ซูนำขึ้นมาสามารถฝึกฝนในโลกเซียนได้ ก็คือนางสนมปุถุชนไม่สามารถฝึกฝนได้ แต่พวกนางก็มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมมากมาย นางสนมและลูกสาวของหลี่ซูหลายคนต่างก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นโลกเซียนมาก แต่พวกนางก็ทนต่อความอยากรู้อยากเห็นของตนเอง ด้วยเหตุนี้ตอนที่ความวุ่นวายจากการที่หลี่ซูขึ้นสวรรค์แพร่กระจายออกไปจากเมืองเซียนเสวียนหยวนไปยังเมืองเซียนอื่นๆของโลกเซียน หลี่ซูกลับปิดประตูไม่พบเจอผู้ใด ทูตเซียนหลายสำนักใหญ่เห็นว่าหลี่ซูรับของขวัญไปแล้ว จึงไม่ได้รีบร้อน ท้ายที่สุดเพิ่งจะขึ้นสวรรค์มาแน่นอนว่าต้องทำให้ตบะมั่นคง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการที่หลี่ซูขึ้นสวรรค์มาก็กลายเป็นเซียนทองแล้ว แค่ทำให้ตบะมั่นคงก็ต้องใช้เวลาหลายปีแล้ว ด้วยการเวลาของเซียนเวลานี้ก็นับว่าไม่มาก ทูตเซียนเหล่านี้จึงพักอาศัยอยู่ในเมืองเซียนเสวียนหยวนหินเซียนสองล้านแปดแสนก้อน ภายในถ้ำพำนักหลี่ซูได้คำนวณจำนวนหินเซียนที่ได้รับบนเส้นทางเซียนออกมาแล้ว หินเซียนทั้งหมดสองล้านแปดแสนก้อน ผลประโยชน์นี้มากมายเกินไป ระดับมหายานโดยทั่วไปหากขึ้นสวรรค์ได้หินเซียน หนึ่งหมื่น ก้อนก็นับว่าไม่เลวแล้ว เซียนเทียมที่แข็งแกร่งขึ้นสวรรค์มา โดยทั่วไปก็ได้รับหินเซียนไม่กี่หมื่นก้อน แต่หลี่ซูได้กวาดหินเซียนทั้งหมดบนเส้นทางเซียนไปจนหมด จึงได้รับหินเซียนสองล้านแปดแสนก้อน นอกจากนี้ยังมีผลประโยชน์อื่นๆอีก เช่น วัตถุดิบวัสดุบางอย่างที่หลี่ซูไม่รู้จัก หรือแม้แต่หลี่ซูยังพบมรดกบางอย่างที่อยู่ในเส้นทางเซียน ไม่รู้ว่าใครทิ้งไว้ หินเซียนเหล่านี้หลี่ซูไม่จำเป็นต้องใช้สามารถให้หญิงสาวและลูกหลานของเขาใช้ส่วนหลี่ซูรางวัลของเขาจะยังคงได้รับต่อไป ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นสวรรค์มาแล้ว แต่ในโลกวารีมรกต เขายังคงมีลูกหลานพันล้านคน ประชากรยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกหลานที่มีรากวิญญาณก็ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ลูกหลานของเขาจะมีคนที่ขึ้นสวรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ สามารถตอบแทนหลี่ซูได้อย่างต่อเนื่อง รอให้ไปถึงระดับเซียนทองขั้นสมบูรณ์ก่อนจึงจะพิสูจน์มรรคต้าหลัวได้ หลี่ซูคิด ตอนนี้เขาเพิ่งจะเป็นเซียนทองก็ไปถึงจุดสูงสุดของเซียนทองแล้ว แค่ไปถึงระดับเซียนทองขั้นสมบูรณ์ ก็สามารถพิสูจน์มรรคต้าหลัวได้แล้ว ระดับใหญ่หนึ่งระดับของเซียนที่ไปถึงขั้นสมบูรณ์ กับระดับใหญ่หนึ่งระดับของผู้บำเพ็ญที่ไปถึงขั้นสมบูรณ์ ต่างกันมาก ถึงแม้ว่าเซียนจะไปถึงระดับหนึ่งขั้นสมบูรณ์แล้ว ก็ยังคงสามารถสะสมพลังต่อไปได้ ขั้นสมบูรณ์หมายถึงสามารถทะลวงไปยังระดับต่อไปได้แล้ว หลี่ซูพิสูจน์มรรคต้าหลัวยังคงสามารถพึ่งพาระบบได้ ตามประสบการณ์การพึ่งพาระบบมักจะดีกว่า ส่วนความหมายของการสร้างฐานมรรคา ก็คือสามารถประหยัดตบะและเวลาได้มากมาย ใช่แล้ว หลี่ซูไม่สร้างฐานมรรคามีระบบอยู่พิสูจน์มรรคต้าหลัวแน่นอนว่าทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่หากไม่สร้างฐานมรรคาพลังที่ใช้ในการพิสูจน์มรรคต้าหลัว และเวลาที่ใช้อาจจะมากขึ้นหลายเท่า จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม เถาเหยามีบุตรเซียนทองจื่อเหอ ท่านพี่ท่านไม่ต้องการสิ่งของเหล่านี้จริงๆหรือ อืมเถาเหยาไม่ต้องกังวลเรื่องข้ารีบฟื้นฟูพลังเสียเถิด นั่นคือหนทางที่ถูกต้อง ภายในคฤหาสน์ชั้นในเถาเหยาได้นำสิ่งของมากมายมาให้ นี่คือทรัพยากรบำเพ็ญมากมายที่นางได้เตรียมไว้ให้ตนเองก่อนกลับชาติมาเกิด เห็นว่าหลี่ซูเพียงแค่ขึ้นสวรรค์ก็บรรลุจุดสูงสุดระดับเซียนทองแล้ว เถาเหยาจึงไม่ลังเลมอบทรัพยากรมากมายที่นางเตรียมไว้ใช้พิสูจน์มรรคต้าหลัวให้กับหลี่ซูก็ได้ เจ้าค่ะ ท่านพี่ เห็นหลี่ซูไม่ต้องการเถาเหยาจึงเก็บสิ่งของเหล่านั้น ในใจของนางกลับยิ่งอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับท่านพี่มากขึ้น อยากรู้อยากเห็นก็ช่างเถิด เถาเหยาไม่เคยคิดที่จะถามความลับของท่านพี่ เถาเหยา อืม เถาเหยาสบตากับหลี่ซูก็รู้ว่าท่านพี่กำลังคิดอะไร นางกับหลี่ซูห่างหายกันไปหลายพันปีแล้ว ดังนั้นค่ำคืนนี้จึงโรแมนติกยิ่งนักท่านพี่ไม่ว่าจะเป็นราชันเซียนไท่อี่หรือจอมเซียนต้าหลัวแท้จริงแล้วก็ยังคงเป็นเซียนทอง เพียงแต่เป็นเซียนทองที่พิสูจน์มรรคผลได้สำเร็จ ราชันเซียนไท่อี่คือเซียนทองไท่อี่ จอมเซียนต้าหลัวคือเซียนทองต้าหลัว ความแตกต่างระหว่างทั้งสองก็คือมรรคผลต้าหลัวนั้นถูกต้องมากกว่า ได้รับโชคลาภจากฟ้าดิน ส่วนมรรคผลไท่อี่นั้นด้อยกว่าเล็กน้อย เส้นทางการบำเพ็ญหลังจากนั้นจะยากลำบากมากขึ้น หลายวันต่อมาในอ้อมกอดของหลี่ซูเถาเหยาเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบา หลี่ซูช่วงหลายปีมานี้ได้ทำความเข้าใจแปดเสียงเทพจันทราต่อเรื่องราวเหนือเซียนทองก็มีความเข้าใจไม่น้อย การเข้าใจของเขาลึกซึ้งขึ้นก็มีข้อดีอยู่บ้าง ทำให้พลังที่ได้รับจากระบบมีผลลัพธ์ดียิ่งขึ้น แปดเสียงเทพจันทราไม่สามารถเผยแพร่ออกไปดังนั้นหลี่ซูจึงไม่ได้ถ่ายทอดแปดเสียงเทพจันทราให้กับเถาเหยา เถาเหยายังต้องใช้เวลาอีกหลายพันปีกว่าจะกลับไปยังระดับเซียนทอง หลังจากไปถึงระดับเซียนทองขั้นสมบูรณ์แล้ว ก็ยังต้องใช้เวลาอีกมาก ยังไม่รีบร้อน แผนการของหลี่ซูก็คือใช้การเข้าใจมรรคสร้างเสียงมรรคาที่เป็นของตนเองขึ้นมา เสียงมรรคาของเก้าชั้นฟ้า ท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นของเก้าชั้นฟ้า เขาต้องอาศัยสถานการณ์ของตระกูลหลี่สร้างเสียงมรรคาที่เหมาะสมกับตระกูลหลี่มากที่สุด เมื่อหลี่ซูกลายเป็นเซียนทองแล้ว ก็มีผลประโยชน์มากมายตามมา เช่นในตอนที่เขาขึ้นสวรรค์ได้สำเร็จ สายเลือดของตระกูลหลี่ทั้งหมดได้รับการพัฒนาขึ้น ทายาทของหลี่ซูจำนวนมากต่างก็ทะลวงระดับได้สำเร็จ เช่นโชคชะตาที่จับต้องไม่ได้ก็ได้ปกคลุมตระกูลหลี่ สรุปก็คือหนึ่งคนบรรลุมรรคทั้งครอบครัวได้รับโชคลาภหลังจากอยู่กับเถาเหยาหลายวันเถาเหยาจึงได้นำหินเซียนบางส่วนที่หลี่ซูมอบให้จากไป นางต้องไปซื้อสิ่งของบางอย่าง ส่วนหลี่ซูได้ทำลายหินเซียนไม่กี่ก้อนในคฤหาสน์ชั้นในทั้งสองแห่ง เพียงไม่กี่ก้อนก็เพียงพอแล้วเพราะหินเซียนหนึ่งก้อนเทียบเท่ากับเหมืองแร่หินวิญญาณขนาดใหญ่มากมายแล้ว นี่เป็นสิ่งของที่ใช้สำหรับเซียน เพียงไม่กี่ก้อนนี้หากนำไปวางไว้ในอาณาจักรวิญญาณก็จะเป็นสมบัติล้ำค่า ทำให้ปราณวิญญาณภายในคฤหาสน์ชั้นในทั้งสองแห่งเข้มข้นยิ่งนัก อยากจะทำให้แก่นแท้เซียนเต็มร่าง ไม่รู้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ หลี่ซูสำรวจภายในร่างกายของตนเองแล้วคิด หลังจากไปถึงระดับเซียนทองแล้วเซลล์ทุกเซลล์ภายในร่างกาย ล้วนเป็นจักรวาลย่อย ล้วนสามารถเก็บแก่นแท้เซียนได้ แน่นอนการบรรลุระดับเซียนทองขั้นสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกเซลล์ภายในร่างกายเต็มไปด้วยแก่นแท้เซียน นั่นไม่สมจริง เซียนทองรุ่นเก่าถึงแม้จะติดอยู่ในระดับเซียนทอง ไม่สามารถพิสูจน์มรรคผลได้ การสะสมก็คงจะน่ากลัวมาก หลี่ซูคิด เซียนทองยิ่งมีอายุยืนยาวการสะสมก็ยิ่งน่ากลัว ไม่รู้ว่าจะมีเซียนทองคนใดที่เซลล์ทุกเซลล์ภายในร่างกาย ทุกสถานที่ที่สามารถเก็บแก่นแท้เซียนได้ เต็มไปด้วยแก่นแท้เซียนหรือไม่ หากมีเซียนทองแบบนี้ความสามารถในการต่อสู้ คงจะน่ากลัวมาก แน่นอนปริมาณมาก แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ ก็ไร้ประโยชน์ เจ้าสะสมมากมายเพียงใดเผชิญหน้ากับราชันเซียนก็ยังคงสู้ไม่ได้ผู้อาวุโสหลี่ วันนี้หลี่ซูได้พบกับแขกไม่กี่คน นั่นคือเซียนแซ่เหอและเซียนอีกยี่สิบกว่าคนที่ขึ้นสวรรค์มาจากอาณาจักรฟ้าคราม เซียนแซ่เหอกับเซียนคนอื่นๆต่างก็คารวะหลี่ซูด้วยความเคารพ พวกเขาซาบซึ้งในบุญคุณของหลี่ซูอย่างมาก หลี่ซูได้ต้อนรับพวกเขาที่บริเวณต้อนรับแขกด้านนอกคฤหาสน์ชั้นใน แล้วยังพูดคุยกับพวกเขาเป็นเวลานาน สองพัน กว่าปีมานี้พวกเขาได้ออกจากเมืองเซียนเสวียนหยวนหลายครั้งเพื่อตามหาย่าวิญญาณโอสถเซียนภายในโลกเซียนถึงแม้ทุกสถานที่จะเป็นสมบัติแต่สมบัติเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นสมบัติสำหรับผู้บำเพ็ญ เช่นสิ่งของที่ระดับเทพจำแลงระดับหลอมสุญตาระดับผสานกายาต้องการนั้นมากมายจนนับไม่ถ้วน สิ่งของที่มีประโยชน์ต่อเซียนก็มีไม่น้อยเพียงแต่ต้องตามหาด้วยตนเอง หนึ่งวันต่อมาเซียนยี่สิบกว่าคนจึงได้จากไปพวกเขาได้มอบของขวัญให้กับหลี่ซู หลี่ซูรับไว้ ท่านพี่ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเถาเหยากลับมา ท่านพี่ข้าข้ามีแล้ว เถาเหยาเพิ่งจะกลับมาก็รีบรายงานข่าวดีให้กับหลี่ซู นางมีแล้ว นี่เป็นข่าวดีจริงๆ ครั้งนี้กับเถาเหยาเพียงแค่กอดรัดกันไม่กี่วันนางก็มีแล้ว ท่านพี่เซียนอสูร หากต้องการบุตรหลานก็มีวิชาลับพิเศษบางอย่าง ตอนนี้ข้ายังสามารถใช้ได้ ท่านพี่ชอบเด็กขนาดนี้ ข้าจึงอยากจะให้กำเนิดบุตรให้กับท่าน เถาเหยาพูดเบาๆ แบบนี้นี่เอง ไม่แปลกใจครั้งนี้ถึงได้แม่นยำขนาดนี้ หลี่ซูอุ้มนางขึ้น เอ๊ะท่านพี่มีคนอยากจะพบกับท่านนางเป็นสหายที่ดีของข้านางชื่อจื่อเหอ เป็นดอกบัวที่บรรลุเป็นเซียน เถาหยาถูกหลี่ซูอุ้มขึ้นนางรู้สึกหวานชื่นในใจเอ่ยขึ้น จื่อเหอผู้นี้น่าจะเป็นสหายเซียนทองของเถาเหยา ดอกบัวบรรลุเป็นเซียนน่าสนใจยิ่งนัก หลี่ซูตกลง ไม่นานเขาก็พบกับจื่อเหอ นางสวมชุดกระโปรงสีชมพู อมม่วง ดูงดงามสดใสเหมือนดอกบัวที่ผุดขึ้นมาจากน้ำ ในขณะที่หลี่ซูกำลังสำรวจนางจื่อเหอ ก็สำรวจหลี่ซูด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ สามร้อยหกสิบสี่ นามกระเดื่องเลื่องลือแดนสวรรค์ จื่อเหอขอบคุณเจ้ามากสำหรับการดูแลเถาเหยาตลอดหลายปีมานี้ หลี่ซูไม่ต้องเกรงใจข้ากับเถาเหยาเป็นสหายที่ดีต่อกัน ข้ายังกังวลว่านางจะกลับชาติมาเกิดไม่สำเร็จเสียอีก ไม่คิดเลยว่านางจะบินขึ้นสู่สวรรค์ได้เร็วนัก ภายในคฤหาสน์ชั้นในเสียงสนทนาดังขึ้น ชั้นฟ้าหมื่นบุปผานั้นโดยพื้นฐานแล้วล้วนเป็นพืชที่บรรลุเป็นเซียน พืชที่บรรลุเป็นเซียนนั้นมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือนิสัยใจคอของพวกนางได้รับผลกระทบมาจากร่างเดิมเป็นอย่างมาก ก็เหมือนกับเถาเหยาที่ให้ความรู้สึกว่ามีเสน่ห์เย้ายวนมาแต่กำเนิด ดอกท้อสะพรั่งบุปผางดงาม นี่คือลักษณะนิสัยของดอกท้อ ส่วนจือเหอในฐานะที่เป็นดอกบัวบรรลุเป็นเซียนจึงมีอุปนิสัยสูงส่งไม่ว่าจะขยับร่างกายแบบใดก็ดูสง่างามเป็นอย่างยิ่ง ต่อลีซูจือเหอก็อยากรู้อยากเห็นมากเช่นกัน ตลอดหลายพันปีที่เถาเหยาอยู่ที่เมืองเซียนเสวียนหยวน จือเหอก็มาอยู่เป็นเพื่อนบ่อยครั้ง นางยังมอบทรัพยากรมากมายให้กับเถาเหยา ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองจึงดีมาก วิธีการบางอย่างที่เถาเหยาเตรียมไว้ก่อน กลับชาติมาเกิดก็มีไม่น้อยที่มอบให้จื่อเหอดูแล นี่เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งสองได้แล้ว จื่อเหอเข้าใจเถาเหยามาก ก่อนที่เถาเหยาจะกลับชาติมาเกิด ในโลกเซียนก็มีชื่อเสียงอยู่บ้าง ต้นท้อธรรมดาต้นหนึ่งกลับเติบโตขึ้นมาเป็นยอดฝีมือแห่งยุคได้ เพียงแต่เรื่องราวของนางถูกเล่าขานออกไป ก็เพราะนางพิสูจน์มักต้าหลัวล้มเหลว ความล้มเหลวครั้งนี้กลับทำให้นางมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เท่าที่จือเหอรู้เถาเหยาไม่เคยคิดถึงเรื่องความรักระหว่างชายหญิง ไม่คิดเลยว่าหลังจากที่นางกลับชาติมาเกิดกลับตกหลุมรักหลี่ซู เรื่องนี้ทำให้นางอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นนางจึงได้มาพบกับหลี่ซูการมาพบกันครั้งนี้สนุกสนานมาก ภายใต้คำเชิญของหลี่ซูนางจึงได้อยู่ที่ข้างคฤหาสน์ชั้นในของเถาเหยาต่อ ต่อมาเซียนหญิงไส้เตี๋ยเซียนหญิงจื่ออวินที่บินขึ้นสู่สวรรค์มาก่อนหน้านี้ ก็ได้มาถึง เซียนหญิงไส้เตี๋ยเดิมทีก็แข็งแกร่งมาก ตอนที่บินขึ้นสู่สวรรค์ก็เทียบเท่ากับระดับเซียนแท้ขั้นเจ็ดแล้ว ส่วนเซียนหญิงจื่ออวินยังคงเป็นระดับเซียนแท้ขั้นสอง ระดับมหายานกับระดับมหายานก็มีความแตกต่างเช่นกัน ต้องรู้ว่าเซียนหญิงไส้เตี๋ยตอนที่เป็นระดับมหายานสามารถต่อสู้กับเซียนเทียมสองวัตได้ หลังจากที่หญิงสาวทั้งสองมาพบกับหลี่ซูแล้วก็ได้ฝึกฝนตนเองอย่างขมักเขม้น หลังจากที่จัดการเรื่องทั้งหมดนี้เสร็จ หลี่ซูก็ยุ่งมากเช่นกัน ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องทำ เถาเหยาครั้งนี้ได้ซื้อย่าวิญญาณ โอสถเซียนมาจำนวนมาก หลี่ซูจึงต้องหลอมโอสถ เขาต้องเตรียมโอสถเซียนจำนวนมากให้กับผู้หญิงและลูกหลานของเขา เพื่อให้พวกนางเติบโต โดยเฉพาะลูกหลานอัจฉริยะที่บินขึ้นสู่สวรรค์มาเป็นเซียน การเติบโตของพวกนางยิ่งเร็วเท่าไหร่การตอบแทนที่หลี่ซูได้รับก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในบรรดาลูกหลานทั้งหมดหลี่เซี่ยเติบโตเร็วที่สุด ด้วยโอสถเซียนที่หลี่ซูมอบให้นางจะเร็วกว่าเดิมอีก นอกจากนี้หลี่ซูยังต้องหลอมอาวุธในเวลากลางคืน หลังจากที่หลี่ซูใช้เวลากับผู้หญิงของเขาเสร็จ เขาก็จะไปทำความเข้าใจ ตารางมรรคาของแปดเสียงเทพจันทราในโลกแห่งความฝันหลายชั้น ตราบใดที่หลี่ซูสามารถสร้างเสียงที่เก้าแห่งเทพจันทราได้สำเร็จการสร้างเสียงมรรคาของตนเองก็จะง่ายยิ่งขึ้น แน่นอนตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้ ต้องรอให้ทะลวงระดับต้าหลัวสำเร็จก่อน เช่นนี้เองเวลาก็ผ่านไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงของหลี่ซูก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆในโลกเซียน เดิมทีเซียนจำนวนมาก รู้เพียงว่ามีเซียนเทียมเก้าต่ออยู่คนหนึ่งแต่ไม่รู้ชื่อของอีกฝ่าย ส่วนตอนนี้ก็เพราะการบินขึ้นสู่สวรรค์ของหลี่ซูที่ทำให้โลกเซียนสั่นสะเทือน โดยเฉพาะเรื่องที่เขานำคนบินขึ้นสู่สวรรค์มาหนึ่งแสนคน ยิ่งทำให้ผู้คนตกตะลึง เรื่องราวที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เช่นนี้ ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ ชื่อเสียงของหลี่ซูก็ยิ่งโด่งดังไปทั่วโลกเซียน เซียนบางคนก็รู้ว่าเซียนเทียมเก้าต่อที่กลายเป็นเซียนทองต้าหลัวผู้นี้ มีนามว่าหลี่ซู พอบินขึ้นสู่สวรรค์ก็เป็นถึงเซียนทอง แล้วยังนำคนบินขึ้นสู่สวรรค์มาเกือบหนึ่งแสนคน เรื่องที่หลี่ซูนำคนเกือบหนึ่งแสนคนบินขึ้นสู่สวรรค์นั้น ยิ่งทำให้ผู้คนสนใจมากที่สุด ความสนใจของผู้คนต่างก็อยู่ที่เรื่องนี้ และผ่านเรื่องนี้ก็มีการคาดเดาเกิดขึ้นมากมาย เช่นหลี่ซูได้เปิดประตูเซียนอย่างสมบูรณ์หรือไม่ หลี่ซูทำเรื่องนี้ได้อย่างไร พลังของหลี่ซูหลังจากบินขึ้นสู่สวรรค์แล้ว แข็งแกร่งขนาดไหน ยังมีอีกการคาดเดาหนึ่งก็คือ หลี่ซูอาจจะเป็นยอดฝีมือที่น่ากลัวยิ่งนักกลับชาติมาเกิด เนื่องจากเซียนที่บินขึ้นสู่สวรรค์มาจากอาณาจักรฟ้าคราม ต่างก็ปิดปากเงียบ หลังจากได้รับความเมตตาจากหลี่ซูทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งใจ จึงไม่มีใครเปิดเผยเรื่องราวของหลี่ซูออกไปมากนัก ดังนั้นตอนนี้ในโลกเซียนจึงไม่มีใครรู้ว่าหลี่ซูใช้เวลาไม่ถึงหมื่นปี ก็เติบโตขึ้นมาจนถึงระดับนี้แล้ว เรื่องนี้สำหรับหลี่ซูแล้วแน่นอนว่าเป็นเรื่องดี หากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปก็คงจะทำให้ผู้คนตกตะลึง ก่อนที่พลังจะแข็งแกร่งมาก พอการโอ้อวดมากเกินไปการแสดงตนมากเกินไปมิใช่เรื่องดี ดังนั้นหลายร้อยปีจึงผ่านไปหลี่ซูก็ยังคงไม่ได้ออกไปไหน หากต้องการซื้ออะไรก็ให้เถาเหยาฝากจื่อเหอไปซื้อ แม้แต่เถาเหยาเองก็ไม่ค่อยออกไปไหน มีเพียงตอนที่ลูกหลานของหลี่ซูบินขึ้นสู่สวรรค์ เถาเหยาจึงจะออกไปต้อนรับ หลี่ซูก็ไม่ได้รับนางสนมเพิ่ม ตอนนี้เขาไม่อยากทำให้คนอื่นสนใจ ในฐานะที่เป็นผู้ข้ามภพและมีนิ้วทองคำในอาณาจักรวิญญาณยังพอไหว แต่ในโลกเซียนที่ไม่รู้ว่าลึกซึ้งขนาดไหน ตอนนี้ยังคงต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน เซียนทอง แข็งแกร่งจริง แต่ก็เพราะเซียนทองแข็งแกร่ง หลี่ซูจึงรู้ดีว่าราชันเซียนจอมเซียนที่อยู่เหนือระดับเซียนทอง หรือแม้แต่ตัวตนที่อยู่เหนือกว่านั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาได้เติบโตขึ้นมาแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ได้รับนางสนมในช่วงเวลาสั้นๆ ผลกระทบก็ไม่ได้มากนัก รางวัลมีมากมายเหลือเกินยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความมั่นคงคือสิ่งสำคัญที่สุด แน่นอนหลี่ซูก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ความจริงแล้วเขามีแผนการไว้ล่วงหน้าแล้ว ก่อนที่เขาจะบินขึ้นสู่สวรรค์หลายปี หลี่ซูได้คัดเลือกหญิงสาวหลายพันคนที่งดงามและมีรากวิญญาณที่ดีมาจากอาณาจักรฟ้าคราม นำพวกนางบินขึ้นสู่สวรรค์มาด้วยกัน ตอนนี้หญิงสาวเหล่านี้สามารถใช้เพิ่มจำนวนลูกหลานที่มีรากวิญญาณที่ดีได้ ลูกหลานสายตรงของเขารากวิญญาณย่อมเป็นกลุ่มที่ดีที่สุด ส่วนลูกหลานของลูกหลานก็คือลูกหลานที่ใช้เพิ่มจำนวนเพื่อรับรางวัลจากระบบ จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า เซียนทองขั้นสมบูรณ์ ท่านมาแล้ว เหนือดวงจันทร์เสียงของเกาเยี่ยก็ดังขึ้น นางรอหลี่ซูอยู่ที่ศาลาที่งดงามราวกับภาพวาดแห่งนั้นตลอดเวลา ครั้งนี้ในมือของนางยังคงถือตำราเล่มหนึ่งอ่านอยู่ พอเห็นจิตสำนึกแห่งความฝันของหลี่ซูมาถึง ใบหน้าของนางก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมา ใช่แล้ว ถึงแม้หลี่ซูจะขึ้นสวรรค์สำเร็จแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเพียงจิตสำนึกแห่งความฝันที่มาถึง จิตสำนึกแห่งความฝันของหลี่ซูเข้าไปในแปดเสียงเทพจันทรา อยู่ข้างในเป็นเวลานาน หลังจากเป็นเซียนทองแล้วจิตสำนึกแห่งความฝันของหลี่ซูก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ตอนนี้เวลาที่เขาท่องจิตสู่โลก หากท่องจิตไปยังอาณาจักรวิญญาณบางแห่ง เขาสามารถใช้จิตสำนึกแห่งความฝันเข้าไปแทรกแซงได้หลายอย่างแล้ว และตอนนี้เขาอยู่ในโลกเซียนแล้วการท่องจิตไปยังดวงจันทร์ก็สามารถทำให้จิตสำนึกแห่งความฝันนำพลังมาได้ ยิ่งกว่านั้นหากมีใครคิดร้ายต่อจิตสำนึกแห่งความฝันของเขา ลีซูสามารถเสริมความแข็งแกร่งของจิตสำนึกแห่งความฝันได้ในทันที ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียเปรียบอย่างมาก เป็นเซียนกับไม่เป็นเซียนความแตกต่างย่อมมากมายมหาศาล ยิ่งกว่านั้นตอนนี้ตราบใดที่หลี่ซูไม่เต็มใจ เซียนทองทั่วไปก็ไม่สามารถรับรู้ถึงจิตสำนึกแห่งความฝันของหลี่ซูได้ พลังของเกาเยี่ยหรือว่าจะเหนือระดับเซียนทอง หลี่ซูคิดครั้งนี้เขาจงใจทำให้จิตสำนึกแห่งความฝันระวังตัวมากขึ้น อยากลองดูว่าเกาเยี่ยจะรับรู้ได้หรือไม่ หากเกาเยี่ยเป็นเพียงเซียนทองทั่วไปคงจะรับรู้ถึงจิตสำนึกแห่งความฝันของหลี่ซูไม่ได้อย่างแน่นอน แต่นางรับรู้ได้ เรื่องนี้ทำให้หลี่ซูไม่ค่อยแน่ใจในพลังของนาง สตรีที่เหมือนสาวใช้ของเทพจันทราผู้นี้ หรือว่าจะเหนือระดับเซียนทอง หากนางต่ำกว่าระดับเซียนทองก็ถือว่าเก็บซ่อนพลังเอาไว้ได้อย่างแนบเนียนมาก ถึงแม้หลี่ซูจะเป็นเซียนทองแล้วแต่จิตสำนึกแห่งความฝันก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงพลังของนาง บนร่างกายของนางไม่มีกลิ่นอายใดๆแผ่กระจายออกมา ยิ่งกว่านั้นเหมือนกับปุถุชนที่ไม่มีพลังใดๆ เรื่องนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่านางน่าทึ่งขนาดไหน ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่ได้เหนือระดับเซียนทอง ท้ายที่สุดที่นี่คือดวงจันทร์ หลี่ซูรู้สึกว่าตนเองได้ซ่อนตัวเป็นอย่างดีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถหลบหนีนางได้ ที่นี่เป็นสถานที่ของนาง หลังจากเก็บความคิดเหล่านี้เอาไว้ หลี่ซูก็ยังคงทำความเข้าใจแปดเสียงเทพจันทราต่อไป การทำความเข้าใจที่นี่ผลลัพธ์จะดียิ่งขึ้น เช่นนี้เองหลี่ซูจึงมาที่นี่ทุกๆช่วงเวลาหนึ่ง ทุกครั้งเกาเยี่ยก็รออยู่ที่นั่น ส่วนเทพจันทราดูเหมือนว่าจะไปที่ดินแดนภายนอกสวรรค์ยังไม่ได้กลับมา ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ดินแดนภายนอกสวรรค์ถือว่าเป็นสถานที่นอกโลกเซียนแล้ว หากหลี่ซูอยากไปโลกเซียนมารก็ต้องไปที่ดินแดนภายนอกสวรรค์ก่อน เวลาผ่านไปอย่างต่อเนื่อง เป็นครั้งคราว ก็จะมีทายาทของหลี่ซูขึ้นสวรรค์ ก่อนที่หลี่ซูจะขึ้นสวรรค์ หากรวมทายาทของอัจฉริยะที่หลี่ซูนำมาจากโลกวิญญาณย่อย ทายาทที่มีรากวิญญาณระดับหนึ่งของหลี่ซู ก็มีหลายพันคน ใกล้จะหนึ่งหมื่นคนแล้ว ทายาทเหล่านี้หลังจากเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในภายหลังจะกลายเป็นกระแสคลื่นขึ้นสวรรค์ ตอนนี้ทายาทที่ขึ้นสวรรค์ยังคงเป็นเพียงส่วนน้อย การมาถึงที่แท้จริงของกระแสคลื่นขึ้นสวรรค์ก็ไม่ต้องใช้เวลานานมากนัก ส่วนในโลกเซียนมารโยเยี่ยก็ยังคงฝึกฝนอย่างเงียบๆ ว่าเฟยเยียนกับเซียนมารหลายคนก็ยังคงฝึกฝนอยู่เช่นกัน ไปจื่อหลิวเจินเจินพวกนางต่างก็พยายามอย่างเต็มที่อยากจะกลายเป็นเซียนทองในคราวเดียว ส่วนลียูเยียนความเร็วของนางก็รวดเร็วมากเช่นกัน มีวาเฟยเยียนผู้เป็นมารดาที่เป็นเซียนเร้นลับคอยดูแลอย่างเต็มที่ บวกกับการเสริมพลังของระบบการเติบโตของนางจึงไม่ธรรมดา หลี่เสี่ยวบุตรสาวที่ฝึกฝนสายมารหลายคนความเร็วยิ่งน่าตกใจ พวกนางเร็วกว่าทายาทคนอื่นๆของหลี่ซูที่จะขึ้นสวรรค์ไปยังโลกเซียนมาร ท้ายที่สุด พวกนางล้วนเป็นอัจฉริยะ หลังจากที่เป็นเซียนแล้วบุตรที่ถือกำเนิดขึ้นมา หลังจากถูกระบบเสริมพลังก็แข็งแกร่งมากจริงๆ เช่นบุตรสาวที่เถาเหยาให้กำเนิดให้กับหลี่ซู หลี่เยา เวลาหลายร้อยปีผ่านไป นางก็เริ่มฝ่าเคราะห์แล้ว ถึงแม้ว่าในโลกเซียนการฝึกฝนจะเร็วกว่า แต่ก็ยังคงน่าตกใจอย่างมาก นางเติบโตเร็วเกินไป จนกระทั่งหลี่ซูอยากส่งนางลงไปยังโลกเบื้องล่าง เพื่อให้นางขึ้นสวรรค์ก็ไม่ทันแล้ว ในมุมมองของเซียนเวลาเหมือนกับไม่มีค่า เซียนหลายคนฝึกฝนครั้งหนึ่งก็หลายปี รวมถึงในเมืองเซียนเสวียนหยวนเซียนส่วนใหญ่แท้จริงแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องของหลี่ซู เพราะพวกเขาปิดด่านบำเพ็ญ เช่นนี้เองเวลาหลายร้อยปีก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลายร้อยปีมานี้ไม่มีเรื่องใหญ่ใดๆเกิดขึ้น โลกเซียนอสูรก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เซียนหงพวกนางในโลกวิญญาณก็ยังคงปลอดภัยอย่างยิ่ง แต่หลังจากเวลาหลายร้อยปีผ่านไป หลี่ซูก็บรรลุเซียนทองขั้นสมบูรณ์ในคราวเดียว เดิมทีระยะทางของเขาก็ไม่ได้ไกลมาก ยิ่งกว่านั้นรางวัลในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องนำมาลดเวลาไม่จำเป็นต้องนำมาต้านทานอันตรายแล้ว ย่อมแข็งแกร่งมากขึ้น เซียนทองขั้นสมบูรณ์หมายความว่าหลี่ซูสามารถเริ่มทะลวงระดับต่อไปได้แล้ว จบตอน